สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาอีกเพียง 3 วันนะครับ ทีมชาติไทยชุด U17 จะลงสนามทำการแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายในรุ่น U17 ปีครับ ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้สำคัญอย่างมากเลยสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ เพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ทวีปนะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ์ในการชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกนะครับในรอบสุดท้าย ซึ่งนะครับทางโควต้าของทางเอเชียเราก็จะมีให้ 8 ทีมนะครับ ถือว่าเป็นโควต้าที่เยอะพอๆกับทีมชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ทีมไทยของเราตอนนี้อยู่ในรอบ 16 ทีมนะ ถ้าเราสามารถผ่านเข้ารอบได้ไปในรอบ 8 ทีม ก็ถือว่าเราได้ผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้นะครับ วันที่ 3 เมษายน เวลา 22 นาฬิกา ทีมชาติไทยชุด U17 จะลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับ ที่สนามโอคาสเตเดียม วันที่ 7 เมษายนนะครับ เป็นแมตช์ที่ 2 ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ในเวลาเที่ยงคืน 15 นาที คืนวันที่ 6 เมษายนนะครับ ที่สนามคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียม และในวันที่ 10 เมษายนนะครับ ทีมชาติไทยรุ่น U17 ปีจะลงสนามพบกับทีมชาติจีน ในเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีของคืนวันที่ 9 นะครับ ที่สนามโอคาสเตเดียม โดยทุกนัดนะครับมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ช้างศึก และ T Sport 7 นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบเรื่อยๆนะครับเผื่อท่านเข้ามาฟังจะได้รู้ว่าแข่งวันไหน แล้วก็การถ่ายทอดสดมีช่องทางไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถได้ผลการแข่งขัน 3 แมตช์นี้ดีนะครับ เราผ่านเข้ารอบได้ ซึ่งเขาจะให้ 2 ทีมใน 4 ทีมนะครับ เข้ารอบไป โดยเราอยู่ร่วมสายกับอุซเบกิสถานซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพแล้วก็จีนนะครับ เราก็จะสามารถไปฟุตบอลโลกได้เลย ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนง่าย แต่ไม่ใช่ง่ายครับ เพราะว่านัดแรกที่เราเจออุซเบกิสถานเนี่ยอุซเบกิสถานเคยนะครับ เป็นถึงแชมป์นะครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียมาแล้วในปี 2012 นะครับ แล้วก็เคยเข้าชิงและได้อันดับ 2 ในปี 2010 ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีดีกรีเข้มข้นทางด้านระดับเยาวชนนะครับ ทีมชาติไทยเราเองนะครับ ก็เคยเป็นแชมป์เหมือนกันครับ เราเคยเป็นแชมป์เอเชียในรุ่นนี้นะครับ หลายคนอาจยังไม่ทราบในปี 1998 นะครับ ก็ถือว่าศักดิ์ศรีไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันครับ ทีมชาติไทยเรากับทีมชาติอุซเบกิสถาน แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ละปีแต่ละปีในการพัฒนาเยาวชนก็แตกต่างนะครับ ยังวัดอะไรไม่ได้ว่าใครเหนือกว่าใคร แต่ที่แน่ๆครับ ทางผลงานของทาง อุซเบกิสถาน 5 นัดหลังสุดก็น่าสนใจนะครับ เขาแข่งขันกับฮังการีนะนัดแรกฮังการีชนะไปได้2-1 นัดที่2นะครับเขาสามารถแก้มือเอาชนะฮังการีได้1-0นะครับ นัดที่3นะครับอุซเบกิสถานเนี่ยชนะปาเลสไตน์มา3-0แล้วก็นัดที่4ชนะไชนีสไทเปมา1-0ชนะอิรักมา1-0นะครับนี่คือ5นัดหลังสุดก็ถือว่าผลงานเขาไม่ธรรมดานะเขาชนะอิรักได้ชนะไชนีสไทเปได้นะครับ และเขาชนะ ปาเลสไตน์ฮังการีนะครับซึ่งเป็นทีมที่ถือว่าใช้ได้ทุกทีมเลยนะครับ ใน4นัดที่เป็นทางการนะครับหลังสุด เขาสามารถทำผลงานได้ดี ดีมากๆด้วยสำหรับทีมชาติไทยเรานะครับ ล่าสุดนะครับเราแข่งขันกับ อุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นไปเมื่อวานนี้ซึ่งทางญี่ปุ่นนะครับก็ขอให้เป็นการแข่งขันแบบปิดนะเราก็ไม่ทราบผลการแข่งขันก็คงจะได้ประสบการณ์ในการลงเล่นกับทีมชั้นนำของเอเชียอย่างญี่ปุ่นแน่นอนครับ แล้วก็ก่อนจะเจอญี่ปุ่นเราก็สามารถเอาชนะทีมกาตาร์รุ่น U17 ปีมาได้ ถือว่าคู่นี้มันแน่ครับวันที่3เนี่ยศักดิ์ศรีมาด้อยกว่ากัน และตอนนี้นะครับ ซินวาแม็กเซสนะครับนักเตะ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรุ่นเยาวชนนะครับก็ได้เดินทางมาร่วมทีมแล้วนะครับที่เมืองทาอิฟประเทศซาอุดีอาระเบีย ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ พอมาถึงก็ได้ ทักทายนะครับกับเพื่อนร่วมทีมกับโค้ชนะครับกับทางผู้จัดการทีม ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับในการต้อนรับซินวาแม็กเซสในการกลับเข้าร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กลับไปอังกฤษไปร่วมการแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรุ่นเยาวชนนะครับซึ่งการแข่งขัน ที่อังกฤษในครั้งนี้นะครับซินวาแม็กเซสก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ได้ลงแข่งกับทีมชั้นนำของโลกอย่างบาเยิร์นมิวนิกในรุ่นอายุ 17 ปีนะครับ แล้วก็แข่งขันกับสโมสรอย่างฟูลแลมนะครับ โดยซินวาแม็กเซสสามารถยิงประตูฟูลแลมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มล่าสุดของซินวาแม็กเซสก็ถือว่าร้อนแรงนะ ซินวาแม็กเซสถึงแม้จะอายุแค่ 14 ปีแต่เขาแบกขึ้นเล่นอายุ 17 ปีนะครับกับทางการแข่งขันของ ระดับยุโรปนะครับในสโมสรชั้นนำเนี่ยถือว่าฝีเท้าไม่ธรรมดาครับเจ้าหนูซินวาแม็กเซส เมื่อวานนะครับหลังจากมาถึง ที่พักแคมป์ของทีมชาติไทยแล้วนะครับ น้องซินวาแม็กเซสนะครับจากแมนยูเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเป้าหมายของผม ก็อยากจะยิงประตูให้ได้มากที่สุด และจะพยายามพาทีมชาติไทยเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ และคว้าแชมป์ให้ได้ผมเชื่อว่าทีมมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จและพยายามทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด ฝากแฟนบอลช่วย support พวกเราด้วยนะครับเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อทุกคน นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของซินวาแม็กเซสนะครับหลังจากที่เดินทางมาถึง เพื่อสมทบนะครับกับเพื่อนร่วมทีมช้างศึกที่ซาอุดิอาระเบีย ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่น่าสนใจอย่างมากครับเพราะว่า เราเองเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยนะกับการประกาศแบบนี้ แต่สำหรับนักเตะที่มาจากยุโรปนะครับอย่างซินวาแม็กเซสเนี่ยเขาก็มีวิธีคิดมีวิธีการพูดที่แน่นอนครับสร้างความฮึกเหิมแน่นอนเขาไม่ประกาศว่าจะทำให้ดีที่สุดนะแต่เขาประกาศว่าเขาจะคว้าแชมป์ครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกไว้เลยครับว่านี่แหละครับมันได้ใจนะ และเราก็อย่า ไปมีทัศนคติว่าโอ้พูดแบบนี้เนี่ยขี้คุยเหลือเกินนะแพ้มาจะเป็นอย่างไรบ้างอายไหมอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าแล้วเป็นคำสร้อยนะ ถ้าเกิดว่าเป็น ลำตัดนะหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่มันจะมีสร้อยใช่ไหม นะครับคำพูดของคนไทยเราก็คือถ้ามีเด็กไทยพูดแบบนี้นะ ก็จะบอกว่าคล้ายๆว่าจะลอยเยาะเย้ยนะถ้าแพ้มาเนี่ยคือมันจะเป็นแบบนั้นครับแต่ว่าสำหรับคนยุโรปหรือนักเตะที่เขามีประสบการณ์นะครับเขาเติบโตมาจากทวีปยุโรปเนี่ยเขาพูดเลยครับ ว่าเขาจะคว้าแชมป์ นะครับและไม่เป็นการคุยมากเกินไปนี่มันเป็นการปลุกกำลังใจให้ทุกคนฮึกเหิมถ้าเราตั้งเป้าไว้ที่แชมป์นะถ้าเราไม่ได้แต่เราเข้าไปในรอบลึกก็ยังดีนะผมรู้สึกงั้นนะนี่คือการประกาศการคว้าแชมป์เอเชียนะครับในปี 2025 เนี่ยของซินวาแม็กเซสนะครับนักเตะ ทีมชาติไทยรุ่น U17 นะ เป็นนักเตะในสังกัดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่ง ชื่อของซินวาแม็กเซสเนี่ยทำให้คู่แข่งหลายๆทีม ก็รู้สึกหวั่นเกรงเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่หวั่นนะครับญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเห็นฝีเท้าทีมชาติไทยชุด U17 เนี่ยแข่งขันกับออสเตรเลียมาเมื่อปีที่แล้วนะ แล้วเขายังเห็นซินวาแม็กเซสเข้ามาติดอีกเนี่ย นะครับโดยเฉพาะผู้รักษาประตูภูมิรพีเนี่ยเขาก็เป็น นักเตะนะครับที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้เกียรติเราในการอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการในแมตช์ที่สำคัญที่สุดนะครับผมถือว่าแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อวานเป็นแมตช์สำคัญที่สุดเพราะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องก่อนการแข่งขันจริงทั้งสองทีมนะ ทั้งญี่ปุ่นกับไทยเนี่ย ถือว่าเขาให้เกียรติเราอย่างมากครับ ซินวาแม็กเซสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในส่วนนั้นที่ทำให้ชาติต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เกิดความฮือฮาเป็นพิเศษนะแม้กระทั่งเวียดนามเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเขาก็ฮือฮาทางเวียดนามเหมือนกันนะว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำไมได้นักเตะแมนยู นะมาสังกัดทีมแล้วเป็นดาวแมนยูเลยนะซินวาแม็กเซสไม่ใช่นักเตะธรรมดานะครับ อยู่ที่แมนยูเนี่ยเขามีชื่อเสียงพอสมควรเขาเป็น wonderkid ของอังกฤษนะ มีสิทธิ์ลุ้นจะติดทีมชาติในอนาคตด้วยนะแล้วเป็นที่สนใจของแฟนบอลและสื่อมวลชนอังกฤษอย่างมาก เป็นที่ฮือฮาแน่นอนครับดังนั้นการประกาศของซินวาแม็กเซสในครั้งนี้นะในการที่จะคว้าแชมป์เอเชียเนี่ย ในรุ่น U17 เนี่ย ทำให้เพิ่มขวัญกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเราอย่างยิ่งครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะซินวาแม็กเซสได้บอกนะว่าทีมเรามีศักยภาพพอเพราะว่าแน่นอนครับซินวาย่อมจะเห็นฝีเท้าของเพื่อนๆนะอย่างปรเมศละอองดีชัยวัฒน์เงินมาเหล่านี้นะ ว่ามีความสามารถ ดีพอนะที่จะคว้าแชมป์ครั้งนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ ถึงแม้ว่าซินวาแม็กเซสจะยังไม่ ได้สัมผัสกับฟุตบอลในเอเชียมากนัก อาจจะยังไม่รู้จักฝีเท้าทีมคู่แข่งมากนัก แต่อย่างน้อยการประกาศอย่างนี้นะครับ เราควรจะสนับสนุนและเห็นเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับทีมนะตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ และเราก็ควรจะไม่ ควรจะบูลลี่นะไม่ควรจะพูดในสิ่งที่ไม่ดีที่เราเป็นธรรมเนียมเป็นสร้อยลำตัดมาตลอดนะที่ว่าอ๋อถ้าประกาศแบบนี้ถ้าแพ้มาเนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ไหนเอาปี๊บคลุมหัวนี่อย่าพูดนะ <laughs> เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อยากให้บอลไทยไประดับเอเชียระดับโลกเราต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าเด็กๆ หรือทีมเราพูดแบบนี้ออกมาเนี่ย เราต้องบอกถูกต้องเราต้องทำให้ได้ เพราะอนาคตมันยังไม่เกิดครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ความไม่แน่นอนมีเสมอ แต่ถ้ากำลังใจเราเต็มเปี่ยมประกาศชัยตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งขันเนี่ย ถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจครับ จุดนี้นะครับ มันแน่ครับ การแข่งขันในแมตช์แรกในวันที่ 3 เจอกับอุซเบย์ต้องกราบขออภัยนะครับ พอดีคลิปที่แล้วเนี่ยผมอาจจะคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องเวลานิดนึง เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องตารางเวลานะ มันพูดไปแล้วมันพอดีได้พูดนะครับ ก็เลย อาจจะไม่มี paper อยู่ข้างหน้า ก็ขออภัยเนี่ยนัดแรกเราแข่ง4 ทุ่มนะครับ สองนัดต่อไปนะครับ เจอเจ้าภาพซาอุ แล้วก็เจอทีมชาติจีนเราถึงจะแข่งเที่ยงคืน 15 นาทีนะครับ แต่นัดแรกแข่งในเวลา4ทุ่มตรงครับ วันที่ 3 คืนวันที่ 3 นะครับ ส่วนนัดที่ 2 ในคืนวันที่ 6 ครับ เวลาเที่ยงคืน 15 นาที และนัดที่ 3 ในคืนวันที่ 8 ครับ เที่ยงคืน 15 นาทีครับ อันนี้ชัวร์ครับทีนี้ ก็ติดตามตามวันเวลาดังกล่าวได้ ถ้าเกิดทีมชาติไทยเราทำผลงานได้ดีใน 3 แมตช์เนี่ย เราจะได้ชมต่อครับ เราจะหลุดเข้าไปในรอบน็อกเอาท์ตอนนั้นก็ยินดีปรีดาแล้วละครับ ถ้าหลุดไปแบบนั้นเนี่ย ก็แสดงว่าเราได้ไปบอลโลกแน่นอนแล้วแหละ และที่สำคัญซินวามาเซตมาพูดประโยคว่าจะคว้าแชมป์เอเชียเนี่ย มันทำให้เราไม่แค่ลุ้นผ่านเข้ารอบนะ เราอาจจะได้ลุ้นต่อไปยาวๆจนถึงนัดชิงเลยก็ได้ ถามว่าเป็นไปได้ไหม ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะในปี 1998 เราเคยคว้าแชมป์เอเชียมาแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ในนัดแรกที่เราเจออุซเบกิสถานจึงเป็นการแข่งขันในคู่แข่งขันที่เหมาะสมนะ มีศักดิ์ศรีเสมอกัน คือเคยได้แชมป์มาแล้วทั้งคู่นะครับ แล้วก็ ทีมอุซเบกิสถานเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่ง ส่งทีมเข้ามาแข่งขันในรายการของฟีฟ่าเพียง 30 กว่าปีนะ เพราะว่าเขาเพิ่งแยกออกมานะครับ จากสหภาพโซเวียต ในวันที่ 31 สิงหาคม 1991 นะครับ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นสมาคมค่อนข้างจะใหม่นะ แต่การพัฒนาฟุตบอลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วน่าสนใจมาก อุซเบกิสถานปีนี้ผมคิดว่าได้ไปบอลโลกนะสำหรับทีมใหญ่เขาอะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเราวนอยู่ในบริเวณที่ ไม่ไปไหนมาไหนมากว่า 40-50 ปีแล้วครับ ปีนี้แหละครับ 2025 ผมคิดว่าจะเป็นแนวโน้มที่ดี ได้ยินข่าวจูดเบล ได้ยินข่าวเอราวันกาดิเย่ แล้วก็เห็นฝีเท้านักเตะไทยในไทยลีกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราจะต้องพัฒนาอย่างเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆ จุดนี้มีเพื่อนมาคอมเมนต์ถูกต้องครับ เราจะต้อง ยอมรับความจริงนะว่าการพัฒนาการในไทยลีกของเราถึงแม้ว่าจะโดดเด่นมากในย่านอาเซียน จะดีขึ้นมาในย่านเอเชีย แต่เราก็ยังไม่ถึงระดับที่จะไต่ไปถึงระดับท็อปเอเชียเหมือนญี่ปุ่นเกาหลีหรืออิหร่าน หรือเราจะขึ้นไปสู่ระดับโลกเหมือนญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้ จุดนี้เราต้องยอมรับว่าใช้ผู้เล่นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะ อย่างตัวลูกครึ่งนี้เข้ามาเพื่อจะกระตุ้นนะ กระตุ้นอย่างแรงเลยในระบบฟุตบอลไทยทำให้เกิดพัฒนาการทางด้านเทคนิคแทคติกต่างๆ และเราโชคดีอย่างมากที่มีโค้ชอย่างมาซาดะอิชินะครับโค้ชนิชิกายะ และโค้ชเจเด็ดมีลาภอยู่ในทีมของเราทำให้อนาคตของทีมชาติไทยเนี่ยถ้าทำกันดีๆ มีอนาคตแน่นอน ก่อนอื่นนะครับ ในรุ่น U17 ที่กำลังจะแข่งในอีก2-3วันเนี่ยเราร่วมให้กำลังใจกันก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะเป็นก้าวแรกนะครับใน จุดเริ่มต้นครั้งนี้ในความสำเร็จของน้องๆ แต่การพบกับอุซเบย์ซาอุดิอาระเบีย และจีนเนี่ย ไม่ใช่งานง่าย เท่าที่ผมดูสถิติแล้วเดี๋ยวผมจะคุยไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับ 3 ทีมนี้ว่า การจะเอาชนะ 3 ทีมนี้เพื่อจะผ่านเข้ารอบเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ เราก็ยังมีตัวแปร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกซ้อมที่เต็มที่ การวางแผนที่รัดกุม และเรายังเสริมทัพด้วยตัวผู้เล่นจากยุโรปอย่างซินวาแม็กเซสและตัวผู้เล่นของเราก็เป็นนักเตะชั้นยอดทั้งสิ้นในทีมนะ ผมคิดว่าโอกาสลุ้นเราก็มี ถึงแม้ว่าคู่แข่งจะน่ากลัว แต่นะครับเราก็ต้องมีดีพอที่จะผ่านเข้าไป ตรงนั้นต้องการกำลังใจอย่างยิ่ง มองในมุมที่เรามองคู่แข่งเนี่ยผ่านยากและเข้ายากครับ แต่ถ้าเรากลับมามองทีมของเราแล้ว ผมเองก็ลึกๆก็เชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในตัวนักเตะไทยชุด U17 ที่เป็นขวัญใจชาวไทยเราในวันนี้นะครับ เรายังได้ซินวาแม็กเซสมาอีก ผมคิดว่าโอกาสลุ้นเรามีมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.